ใช่ไหมคะนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้จะให้ทาง ธนาคารได้มากล่าว ให้ความเข้าใจเพิ่มเติมกับทุกท่านขอเรียนเชิญคุณเด่นศักดิ์ สังแก้วผู้ช่วยผู้จัดการเขตพัฒนาธุรกิจบุรีรัมย์ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็กราบเรียนนะครับคณะผู้บริหาร นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ สมาชิกร้านค้าทวีกิจนะครับวันนี้ในนามของไทยพาณิชย์เองนะครับ รู้สึกนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มาร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ โครงการในครั้งนี้นะครับต้องบอกเองว่า ผมเองนะครับจริงๆแล้วเพิ่งมาดูแลจังหวัดบุรีรัมย์เนี้ยเมื่อ ต้นปีที่ต้นมกรานี้นะครับ ผมมีโอกาสนะครับผมมีโอกาสได้ออกพื้นที่นะครับในพื้นที่ของบุรีรัมย์และก็พื้นที่ สุรินทร์นะครับที่เป็นเขตที่ที่ผมได้ดูแลนะครับผมจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ผมพบนะครับก็คือว่าผมรู้สึก คุ้นเคยนะครับกับร้านค้าที่เขียนมีป้ายสีแดงๆนะครับติดโลโก้เขียนว่าทวีกิจนะครับเราก็ มีความรู้สึกนะครับดีใจนะครับก็ยังยังได้เคยเคยมีโอกาสได้คุยกับทีมงานนะครับว่าเฮ้ยร้านค้าพวกนี้เรา เราสนใจ นะครับคุยกับน้องๆในทีมงานนะครับวันนี้ผมมีน้องน้องทีมงานมาด้วยนะครับก็ได้มีโอกาสคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยเราสนใจเราอยากจะเข้าไปสนับสนุนอยากจะไปดูว่า ร้านค้าหรือผู้ประกอบการ ตามชุมชนนะครับเนี้ยเขาต้องการมีอะไรที่เราพอที่จะช่วยได้บ้างนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าณวันนี้นะครับการทำธุรกิจวันนี้มัน มันอาจจะ เราผู้ประกอบการเองอาจจะต้องสัมผัสอะไรหลายๆอย่างนะครับเจอวิกฤตมากมายนะครับอย่างที่ผมมีโอกาสได้ฟังตอน ก่อนที่เข้ามานะครับก็รู้สึกก่อนอื่นเลยนะครับต้อง รู้สึกชื่นชมนะครับแล้วก็ผมรู้สึก ฟังแล้วผมขนลุกเลยว่าแบรนด์ทวีกิจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก่อตั้งมาสี่สิบเจ็ดปีมากกว่าอายุผมอีก <laughs> มากกว่าอายุผมอีกนี่ แล้วก็ยืนหยัดนะครับที่สำคัญก็คือว่ายืนหยัดผ่านวิกฤตนะครับมาไม่รู้ว่า โหผมว่าหลายวิกฤตมากนะครับค่าเงินเองนะครับต้มยำกุ้งหรือ เปลี่ยนรัฐบาลบ้างนโยบายเปลี่ยนบ้างอะไรหลายๆอย่างนะครับคือท่านผ่านมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่แปลกใจที่สุดคือท่านก็ยังยืนหยัดนะครับแล้วก็ยังใช้แบรนด์ของท่านแล้วก็เติบโตนะครับ ผมมีโอกาสได้นั่งตะกี้นี้นะครับผมได้มามีโอกาสได้ได้เข้ามาดู ข้อมูลทาง งบการเงินนะครับเรารู้สึกว่าเราตกใจมากนะครับผลประกอบการนะครับเราก็เลย เชื่อมั่นได้ว่านะครับวันนี้นะครับ ร้านค้าสมาชิกนะครับ ที่จะเข้าร่วมผมกล้ายืนยันว่ามั่นใจเลยว่า แบรนด์ของทวีกิจนะครับในพื้นที่อีสานใต้และก็ในพื้นที่อีสานนะครับผมผมกล้ายืนยันเลยว่าเราไม่ได้แพ้เจ้าอื่นนะครับยิ่งได้ฟังรูปแบบการ รูปแบบการดำเนินงานนะครับได้ฟัง นโยบายนะครับที่ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบนะครับแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสต็อกเองนะครับยอดขายหรือว่าการโลจิสติกการจัดส่งนะครับทำให้ผมเชื่อว่า สมาชิกทุกท่านนะครับจะช่วยทำให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็คล่องตัวขึ้นนะครับโอเคนะครับในส่วนตรงนี้ผมผมผมขออนุญาตพูดเข้าสู่เนื้อหาของไทยพาณิชย์เองนะครับ จริงๆแล้วไทยพาณิชย์เองวันนี้นะครับเรามีโปรแกรมนะครับที่สนับสนุนเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับ หลายโปรแกรมมากนะครับแต่ว่าโปรแกรมวันนี้ที่ผมเลือกมาแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และก็ น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะให้ ผู้ประกอบการทุกท่านที่อยู่ในนี้นะครับ ผมผมมีชีทให้ด้วยนะครับง่ายๆนะครับก็คือว่า ท่านจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ สะดวกมากขึ้นโดยที่นะครับไม่ต้องใช้หลักประกัน นะครับก่อนอื่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะติดต่อแบงก์หรือเราทำธุรกิจเรามีการค้าเวลาเราจะคุยกับแบงก์เนี่ยมันยากมากนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไทยพาณิชย์เองเนี่ย เรา ต้องบอกว่าคำว่าหลักประกันหรือว่า ตัวป้องกันความเสี่ยงหรือ หลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยตอนนี้ถามว่าในการทำธุรกิจของแบงก์เองนะครับตอนนี้เราถือว่าตอนนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องรอง เรื่องหลักจริงๆคือ ธุรกิจ ตัวลูกค้ารูปแบบการค้านะครับต่างหากที่ ที่แบงค์ให้ความสนใจนะครับในส่วนของหลักประกันเนี่ยเป็นเป็นเรื่องรองนะครับ product ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันนะครับ ธนาคารเองนะครับเราสามารถให้วงเงินพิจารณาสูงสุดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับเพียงท่านยื่นเอกสารเนี่ยต่อรายนะครับท่านจะได้วงเงินสูงสุดถึงสามล้านบาทนะครับ สามล้านบาทไม่พอนะครับ คือ ได้วงเงินนะครับที่สูงแล้วยังไงนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันแล้วไงความสะดวกล่ะต้องบอกว่าสะดวกมากนะครับเราใช้เอกสารนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับเอกสารไม่ได้ยุ่งยากนะครับขั้นตอนของเอกสารไม่ได้ยุ่งยาก การอนุมัติ รวดเร็วนะครับผมกล้ายืนยันณวันนี้นะครับน้องผมทีมงานทีมงานอ๋อน่าจะเดินแจกอยู่เนี้ยนะครับถ้าสมมุตินะครับในกรณีที่ท่านนะครับยื่นเอกสารนะครับตาม checklist ผมขอย้ำนะครับว่า ผลการอนุมัติถ้าท่านให้เอกสารเรานะครับณวันนี้นะครับตาม checklist ที่ให้นะครับผมกล้ายืนยันว่าท่านจะได้เงินนะครับ โดยประมาณนะครับสามวันนะครับวันนี้ถ้าเราเอกสารเราพร้อมทุกอย่างนะครับน้องส่งเข้านะครับไม่เกินวันสองวันเนี่ยทราบผลนะครับแล้วก็เงินก็จะโอนเข้าบัญชีท่านทันทีนะครับเราให้วงเงินตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทจนถึงสามล้านสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ถามว่าแล้วการผ่อนล่ะ นะครับท่านผ่อนได้ยาวถึงหกปี นะครับเจ็ดสิบสองเดือน นะครับ ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยแบบไม่มีหลักประกันนะครับถามว่าดอกเบี้ยนะครับตกต่อเดือนเนี่ยประมาณบาทกว่านะครับหรือผ่อน แสนละ สองพัน นะครับผ่อนสบายๆนะครับถามว่า เดือนละ สองพัน นี่ผมว่า จริงๆแล้วค่าน้ำมัน เดือนหนึ่งก็นะครับหรือว่าน้อยมากนะครับ สำหรับวงเงินตัวตัวนี้นะครับ หลักเอกสารที่ต้องใช้นะครับเบื้องต้นเอกสารประกอบนะครับที่ต้องใช้เบื้องต้นนะครับเราขอแค่หนึ่งคือข้อมูลส่วนตัวนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อก็ขอด้วยนะครับสองนะครับทะเบียนการค้านะครับทะเบียนการค้านะครับ สามก็คือ statement นะครับ statement แล้วก็บันทึกภายในนะครับแค่นี้นะครับท่านก็สามารถที่จะ ขอวงเงินกับเราได้แล้วนะครับท่านบางคนบอกว่า จริงๆก็คือเริ่มต้นแค่ สองแสน นะครับแต่บางท่านบอกว่า อยากจะเอาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับก็สามารถทำได้ถึงสามล้านนะครับ เอกสารพร้อมผมกล้ายืนยันก็คือสามวันท่านมีรู้ผลนะครับรู้ผลว่า เบื้องต้นนะครับว่าวงเงินเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยนะครับวันรุ่งขึ้นท่านท่านมีบัญชีกับไทยพาณิชย์อยู่แล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีให้ท่านเลย นะครับอันนี้ง่ายมากนะครับแล้วก็สะดวกมาก ตอบโจทย์ท่านมากนะครับแล้วผมบอกอย่างยิ่งเลยนะครับว่าแบรนด์ทวีกิจเนี่ยผมชอบมาก เพราะว่าผมขี่รถผมผมผมเพิ่งผมไม่ใช่คนที่นี่นะครับผมมาเมื่อก่อนผมอยู่สำนักงานใหญ่ ผมเพิ่งมา on board ที่บุรีรัมย์ ต้นปีผมก็จะ survey ผมก็จะเห็นแบรนด์โลโก้สีแดงๆตามชุมชนนะครับตามชุมชนผมก็จะเห็นขายของนะครับการจัด shelf นะครับมีการเรียงสินค้านะครับผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมสนใจผมก็ยังมาคุยกับน้องๆเลยว่าเฮ้ยเราน่าจะน่าจะ ทำอะไรได้บ้างนะครับเรามีอะไรที่ที่เราน่าจะเป็นประโยชน์กับร้านค้านะครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนนี้ทีมงานผมบอกว่าประมาณสองทุ่มนะครับบอกว่าพี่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  พรุ่งนี้พี่ว่างไหมบอก เรา ทางร้านทวีทางที่ทวีกิจเขาจะเรียนเชิญเรามา พูดคุยเราก็ถามก่อนเลยว่าเอาอะไรไปคุย <laughs> เอาอะไรไปคุยเราจะคุยเราจะคุย point ไหนดีเราจะคุยในธีมไหนนะครับก็ผมผมก็เตรียมมาเยอะมากนะครับจริงๆผมเตรียมผมเตรียม ผมเตรียม ภาวะเศรษฐกิจอะไรเยอะแยะมากนะครับแต่ว่าโอเคพอมาถึงก็อ่ะสบายๆนะครับเพราะเราเราเราแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ การให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับสร้าง นะครับ ความมั่นคงนะครับความมั่นใจคือถ้าเรามีเงินทำอะไรมันมั่นใจมันทำอะไรแล้วมันรู้สึก มันรู้สึกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมฝากอีกสั้นๆนะครับก่อนสุดท้ายนี้นะครับผมผมฝากฝากฝากสั้นๆนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับมีผู้ใหญ่เคยเคยเคยสอนผมว่า สมัยก่อนนะครับปลาใหญ่กินปลาเล็กการทำธุรกิจนะครับเราเป็นรายย่อยปลาใหญ่มากินปลาเล็กแต่ตอนนี้นะครับคำนี้ ถ้าในวงการแบงค์เขาเลิกใช้กันแล้วนะครับเขาตอนนี้เขาบอกว่าปลาเร็ว ใหญ่ไม่กลัวกลัวเร็วนะครับทฤษฎีนี้อ้างอิงได้จากไหนนะครับเราจะเห็นว่า ฟิล์มโกดักเองนะครับพวกฟิล์มพวกอะไรโกดักที่เป็นเจ้าใหญ่ๆที่หรือโนเกียเองที่คนมองว่ายักษ์ใหญ่มากนะครับทำทุกอย่างได้หมดณวันนี้หายไปหมดแล้วสู้ความเร็วไม่ได้นะครับตอนนี้ผมว่า ถ้าท่านตัดสินใจณวันนี้นะครับตัดสินใจก่อนเริ่มก่อนลุยก่อนนะครับคือตอนนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านพร้อมวันนี้นะครับเรามีทีมงานนะครับหรือถ้ามีอะไรก็ฝากรายชื่อไว้นะครับผมบอกเลยว่าผมจะให้ทีมงานติดต่อท่านทุกคนนะครับอย่างเช่นร้านขอขออนุญาตนะครับร้านชัยเจริญนะครับน้องในทีมงานผมก็อยู่ใน playlist นะครับเดินไปหาท่านหลายครั้งมากบอกเฮ้ยร้านนี้เป็นไงอ๋อเฮียเฮียไม่กู้เฮียเฮีย ร้านใหญ่เฮ้ยลองวันนี้ลองดูนะครับเฮียเพื่อเปลี่ยนใจนะครับจริงๆเรามีหลายโปรแกรมนะครับเราเรามีหลายโปรแกรมมากที่จะ support เฮียนะครับ นะครับเราเราเรามีหลายโปรแกรมมากนะครับเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยหลายๆคนเป็นเป็นลูกค้านะครับน้องผมรู้จักหลายๆคนนะครับก็เลย ต้องขอบคุณนะครับวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับหรือ เอ่อไม่ทราบว่าท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับ ด้านเอกสารนะครับด้านข้อมูลหรือต้องการเพิ่มเติมอะไรไหมครับที่ผมพูดไม่ครบเกี่ยวกับโปรแกรมนี้สามารถสอบถามได้นะครับ มีไหมครับ
มีอ๋อ
ครับเชิญครับ
เอ่อเมื่อกี้ เมื่อกี้จากข้อมูลที่ได้รับมานะคะว่าแสนแสนละสองพันผ่อนง่ายๆสบายๆแต่จากที่คำนวณดูแล้วก็ไม่สบายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อย่างนี้
โดยโดยปกติแล้วธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี นี่มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ อันนี้อยากฝากให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับโอเคนะครับผมผมขออนุญาตตอบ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 คำถามนี้ก่อนนะครับต้องบอกว่า สินเชื่อของเรานะครับเป็นแบบสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันนะครับหรือว่า clean loan นะครับโดยปกตินะครับต้นทุนของแบงค์นะครับเราสำรองหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าถ้าสมกรณีที่ worst case นะครับกรณีที่เกิด หนี้ หนี้เสียแล้วกันนะครับพูดง่ายๆนะครับแบงค์สำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้การคำนวณอย่างที่บอกนะครับต้นทุนสูงนะครับแต่ตัวโปรแกรมนี้นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวกแปดนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ อ้างอิงของเราอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าห้า นะครับบวกแปดประมาณสิบสามนะครับต่อเดือนอยู่ประมาณ สิบสองจุด บาทต่อปีนะครับต่อเดือนก็ประมาณบาทสิบตังค์นะครับโดยเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับต่อเดือนก็ประมาณบาทกว่านะครับ ครับผม มีมีท่านอื่นไหมครับเรื่องดอกเบี้ย ผมผมผมชอบมากนะครับเรื่องดอกเบี้ยนี่มันมันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับสำหรับผู้ประกอบการเองนะครับแบงก์ก็อยากได้เยอะผู้ประกอบการก็อยากได้ถูกถูก
อ่ะฝั่งนู้น เดี๋ยวนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเด่นศักดิ์สังแก้วนะคะอ๋อมีคำถามเอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะ มี คำถามคำถาม
ค่ะพอดีจะขอเพิ่มว่า ก็ฝากทางธนาคารไทยพาณิชย์ว่าทุกท่านที่มาในโครงการเราก็ไม่ใช่กรีนโลนปกติถูกไหมคะสองแสนก็อยู่ที่ทวีกิจเพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ไม่ไม่ผิดอยู่แล้วไม่ผิดชำระอยู่แล้วถูกไหมเอ่ยถ้าผิดชำระเดี๋ยวให้คุณทวีคืนเงินให้สองแสน นะดอกเบี้ย คือ ดอกเบี้ยมันต้องเป็นเคสพิเศษไม่ใช่เป็นกรีนโลนปกติถูกไหมคะคุณเด่นศักดิ์ฝากฝากผู้บริหารไปลดดอกเบี้ยตบมือให้คุณเด่นศักดิ์ด้วยนะคะ คือมันไม่มีความเสี่ยงทุกคนนะที่นี้ ถึงแม้จะสำรองหนี้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เงินที่สำรองก็คงไม่ได้ใช้ แน่นอนเพราะเขาผ่อนตรงถูกไหมเอ่ย ทุกคนไม่อยากมีแบ็คลิสต์นะคะฝากด้วยนะคะมีมีอะไรจะถามไหมคะค่ะถามเลยค่ะ
ครับถ้าหากเรามี หลักประกันเข้ามาแล้วก็
มีหลักประกัน
ครับ
ดอกเบี้ยมันน่าจะลดลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็นเงื่อนไขของแต่ละราย
ใช่ครับ
คราวนี้อยากจะเรียนอาเซียด้วยว่า โครงการธงฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ มันจะเป็นยังไงไม่ทราบแต่ว่าเราเราอยากเป็นเต็มตัวเหมือนอย่างท่านที่เคยท่านทำอยู่เนี่ยนะครับถ้าไปปล่อยตามยถากรรม ผมกลัวจะสู้ร้านค้าอื่นไม่ได้เพราะการแข่งขันมันสูงอย่างที่ท่านว่าปลา มันเร็วแต่แต่ปลาเรากำลังฝึกใหม่มันจะไม่เร็ว คือปัญหา มันจะสะดุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังก็คือ เมื่ออยากจะทำธุรกิจอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อในแบรนด์ทวีกิจ อยู่ได้นานแสนนานนะครับแต่เราจะเข้าถึงได้ไหม หนึ่งก็คือแหล่งเงินทุน
ค่ะ
สองก็คือความจริงใจจากอาเซียและและครอบครัวที่จะลงไปดูและลูกหลาน
อาเซีย
นะครับเป็น ไม่หรอกครับสายบุญครับไม่ไม่ได้อาเซียก็ก็คือคนสูงสุดของของผมเองครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดอกเบี้ยคงลดลงนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก็ขออนุญาตขอบขอบพระคุณนะคะคุณเด่นศักดิ์สังแก้วผู้ช่วยผู้จัดการเขตพัฒนาธุรกิจบุรีรัมย์ธนาคารไทยพาณิชย์ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ ขออนุญาตเปิด